สวัสดีนะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ใน Minecraft เอาชีวิตรอดในโลกที่มี mob ตัวใหม่ๆเพิ่มเข้ามาใน Minecraft และจะมีม็อบตัวไหนกันบ้างทางงั้นเราไปลองเอาชีวิตรอดกันเลย เกิดมาตอนแรกเนี่ยเขาก็จะบังคับให้เราเกิดที่บ้านร้างทุกหลังเลยค่ะ และในบ้านร้างเนี่ยเขาก็จะมีไอเทมอุปกรณ์ยังชีพเบื้องต้นมาให้เราได้ใช้กันด้วยนะ แต่ว่าก็จะเป็นพวกอุปกรณ์หินแล้วก็พวกชุดหนังค่ะ พอเราเดินสำรวจมาสักพัก หลังจากนั้นเขาก็จะให้เราออกมาสำรวจโลก
โอ้งูงูงูโอ้โอ้งูเห่าตัวเบ้อเร่อเลย
มันงูเห่าแล้วว่างูจงอางก็ไม่รู้
โอ้ยขนลุกอ่ะมีงูจริงๆด้วยเหรอ
แต่ที่แน่ๆคือมันมีพิษ ถ้าเราสามารถฆ่างูได้ มันก็จะ drop เป็นพวกเกล็ดงูหรือว่าเนื้องูมาให้เราได้เผากินค่ะ แต่ว่าถ้าเรากินมันเข้าไปเนี่ย เราอาจจะติดพิษตุยก็ได้นะ
โอ้ยสุดสยองเลยอ้อมนี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย
แต่ถ้าเราต้องการจะจับงูเป็นลูกสมุนแล้วแล้วก็ เราจะต้องมีไข่ไก่ก่อน แต่ว่าตอนนี้เราเพิ่งเกิดมานะ เราก็เลยยังไม่มีไข่
พูดเป็นเล่นใครเขาจะจับงูเป็นลูกน้องกันเฮ้ยขนลุก
ก็เราสองคนไง รอให้มีไข่ไก่กันละกัน แล้วก็สังเกตเห็นว่าด้านหลังของเราเนี่ยมันมีถ้ำค่ะ เรากะว่าจะลงไปสำรวจถ้ำเผื่อจะเจอม็อบตัวใหม่ๆอีกนะ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วแหละที่เราเนี่ยจะลงถ้ำกัน เรากะว่าจะลงถ้ำนี้แหละ เพราะว่าดูแล้วมันดูจะลึกดีนะ
แต่มันสูงมากเลยอ้อมจะไปยังไงอ่ะ
ตอนนี้ที่เราเร่งลงถ้ำนะคะ เพราะว่าเราต้องการแร่เหล็ก วิธีลงเหรอคะพี่เคน เราจะดำดินลงไปนะ เดี๋ยวเราจะขุดดินบริเวณตรงนี้แล้วก็ให้น้ำมันไหลผ่านมา แล้วเราก็จะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดลงไปเลยแหละ มันน่าจะเป็นวิธีที่รวดเร็วที่สุดแล้ว เราก็ดูเนิบๆที่สุดแล้วแหละ ที่แน่เนี่ย เราตกลงไปข้างล่างเราไม่ตุยแน่นอน เพราะว่ามีน้ำคอยหล่อเลี้ยง
อ๋อหอ <laughs> นี่มันวิธีอะไรกันล่ะเนี่ย
นี่คือวิธีของคนใช้น้ำ
สุดยอดไปเลยลากน้ำมันตั้งไกล
เพราะว่าเราตัดสินใจว่าเราจะลงไปยังถ้ำลึกๆนะคะ เพราะว่ายิ่งลึกเท่าไหร่จนมาเจอหิน deepslate เนี่ย เราก็จะมีโอกาสเจอเจ้า sniffer ค่ะ
อุ้ยนั่นไงฝั่งนู้นเหล็กเต็มเลย
เพราะว่าในวิกิเขาบอกว่าถ้าเราลงไปลึกๆจนถึงหินดำเนี่ย มันจะมีโอกาสเจอเจ้า sniffer แร่ด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้จุดประสงค์หลักของเราก็คือต้องการแร่เหล็กค่ะ และตอนนี้เราก็เจอเหล็กแล้ว เราก็เลยทำการขุดเหล็กเอามาให้ได้สักจำนวนหนึ่งเพื่อที่ว่าจะมา craft ชุดเกราะแล้วก็อาวุธยังชีพเบื้องต้นนะ เปลี่ยนจากอุปกรณ์หินเนี่ยให้กลายเป็นอุปกรณ์เหล็กให้หมดเลย แต่จริงๆแล้วอ่ะพวกม็อบบางตัวนะคะ มันก็จะ drop อาวุธมาให้เราได้ค่ะ แต่ว่าเราจะต้องเอาไป craft อีกทีนะ เราจะต้องตามเก็บชิ้นส่วนที่ drop จากเจ้าตัวของพวกม็อบค่ะ ตอนนี้เราก็ใช้พวกเหล็กไปก่อนละกันนะ ตอนนี้เราก็ทำโล่เหล็กแล้วก็ชุดเกราะเหล็กแล้วก็พวกอาวุธเหล็กก็เรียบร้อยพร้อมออกลุยเต็มที่เพราะว่าเราจะไปตามหาม็อบใหม่ๆกันต่อ ตอนนี้เราจะต้องย้ายสำมะโนครัวกันก่อน เราเริ่มเดินลงมาเรื่อยๆ เราก็เจอกับเจ้า creeper สีชมพู เขาบอกว่าเป็น creeper แห่งความรัก
โอ้ยยิ้มแป้นเลยอ้าวเฮ้ย
แล้วมันมีโอกาสจะ drop เป็นคล้ายๆกับ gunpowder ที่เป็นรูปหัวใจสีชมพูแบบนี้มาค่ะ
นี่มัน creeper มันวาเลนไทน์นี่นะ
น่าจะประมาณนี้นะ ถ้าเราสะสมไว้ได้หลายอันค่ะ ก็จะสามารถเอาไป craft เป็น ที เอ็น ที ได้ค่ะ เฮ้ย เดินมาอีกนิดนึง มาจนถึงหินดำเนี่ย เราก็เจอกับ sniffer แร่ค่ะ เจ้า sniffer แร่เนี่ยมันก็จะดมกลิ่นตามหินดำนะคะ แล้วก็จะขุดแร่มาให้เราเก็บได้
โอ้โหดูสิมันขุดแร่ให้เราจริงๆด้วยเหรอ
เสียใจจังเลยทำไมน้องไม่อยู่บนหญ้า <laughs> ทำไมน้องอยู่บนหิน แต่ถ้าเราต้องการขยายพันธุ์น้อง sniffer แร่แล้วก็ เราสามารถให้น้องกินแร่ได้ค่ะ อย่างเช่นตอนนี้เรามี emerald ใช่ไหมเราจะลองให้ sniffer คนละสายพันธุ์นะคะ กินแร่แล้วก็ให้มันมาลองรักกัน แล้วก็จะออกลูกออกมา ลูกก็จะ random ออกมาอีกทีนะคะ ว่าจะได้ sniffer สายพันธุ์ไหน ตอนนี้เขาก็รักกันแล้ว
อุ้ยออกมาแล้ว
ออกลูกมากลายเป็น baby sniffer emerald <laughs>
เจ้าตัวน้อยน่ารักจุง
เสียดายจุงเอาน้องขึ้นไปไม่ได้นะ เพราะว่าน้องอยู่กับหินดำนะคะแต่ระยะทางที่จะเอาน้องขึ้นไปเนี่ย มันก็ยากมากๆเลยแหละ เราก็เลยมาดูน้องเล่นๆไปก่อนนะ แต่ถ้าฆ่าน้องเนี่ยมันก็จะไม่ได้แร่นะคะ วิธีการจะได้แร่จากตัวน้องเนี่ยก็คือจะต้องให้น้องดมกลิ่นค่ะ แล้วก็ขุดเอาแร่มาให้เรา หลังจากนั้นเราก็ขึ้นมาจากถ้ำแล้วแหละ เพราะว่าเราพร้อมจะออกผจญภัยต่อแล้ว เราก็มาเจอกับเจ้าหมู rainbow ซึ่งเจ้าหมู rainbow เนี่ยมันก็จะวิ่งหนีเราตลอดนะ เราจะต้องพยายามเจียนมันนะ เพราะว่าเราต้องการของที่ drop จากตัวมัน ไม่แน่ใจว่ามันจะ drop อะไรกันนะ ตอนนี้ต้องขอฟันมันก่อนแล้วล่ะ สีจะไม่กล้ามากๆเลย
หน้าตามันเหมือนพิญญาต้าเลยดูดิ
คล้ายๆอย่างนั้นนั่นแหละ พอมันตุยเนี่ยมันก็จะ random drop ของให้เรานะคะ
เฮ้ยมันระเบิดเป็นพิญญาต้าจริงๆด้วย
ตอนนี้เราก็ได้เป็นอของที่ drop มาเนี่ย เป็นพวกแผ่นซีดีเนาะ แผ่น disc อะไรประมาณเนี้ย หลังจากนั้นเราก็สังเกตเห็นว่ามีหมู่บ้านข้างหน้า เราเลยว่ายน้ำไปดู ปรากฏว่ามันมีเจ้าหนูดำเนี่ย หรือว่าหนูบ้านนะคะ คอยมากัดเรา มันพยายามโจมตีแล้วน่าดูเลยล่ะ สงสัยจะเป็นพวกหนูพิษสุนัขบ้าหรือเปล่า หรือว่าหนูมีเชื้อบ้าอะไรประมาณเนี้ย
ตอนนี้อ้อมก็บ้าติดเชื้อเรียบร้อย
<laughs> อันนี้บ้าก่อนโดนกัด <laughs> หลังจากนั้นเราก็รื้อของภายในบ้านในหมู่บ้านก่อนละกันนะ
เฮ้ย มันกัดพี่เคนใหญ่เลยนี่มันอะไรกันในหมู่บ้านเนี่ย
เราเก็บกระดูกเอาไว้ สามารถเอามา craft ให้น้องหมากินได้
โอ้ปีปีปีหลอก
และในเวลากลางคืนแถวๆในหมู่บ้านเนี่ย เราจะเจอคล้ายๆกับ Allay ค่ะ แต่จะเป็น Allay ในเวอร์ชัน devil นะคะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถจับน้องได้ค่ะ โดยการให้น้องกิน emerald
มันไม่เห็นใจดีเลย
ถ้าน้องได้กิน emerald เนี่ย น้องก็จะเป็นของเรา เราก็จะกลายเป็นเจ้าของของน้อง เพียงแต่เสียอยู่อย่างเดียวก็คือถ้าเวลาตอนเช้าเนี่ย น้องไม่สามารถโดนแดดได้นะคะ ถ้าน้องโดนแดดแล้วก็น้องก็จะตุยค่ะ แล้วถ้าแถวในหมู่บ้านเนี่ยมันก็จะมีคล้ายๆกับผึ้งยักษ์อยู่ด้วยแหละ ถ้าเราฆ่ามันได้แล้วก็มันก็จะ drop เป็น stinger มาให้เราค่ะ หรือว่าเหล็กในพิษมาให้เรานะคะ เราเอาไป craft เป็นดาบพิษได้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังหาไม่ครบ เรายังขาดอีกตั้งสามอันน่ะ เฮ้ยในกล่องนี้ไม่มี emerald ด้วยเหรอ หมู่บ้านนี้รวยชะมัด นี่ไงมันคือ devil Allay เดี๋ยวเราจะให้น้องกิน emerald นะ น้องก็จะกลายเป็นตัวสีเขียวเหมือน slime ค่ะ แล้วก็เป็นพวกเดียวกับเราช่วยเราสู้ได้
อ้าว เขียวอื้อเลย
เพียงแต่น้องโดนแดดไม่ได้นะ ถ้าน้องโดนแดดน้องก็จะตุย แล้วก็เราเห็นมีอีกตัวหนึ่งเราก็เลยจับมาอีกตัวนึงให้เขาอยู่เป็นคู่กัน ดูดิมันน่ารักมากเลยอะ่ะ เดี๋ยวเราจะฆ่าพวก undead mob นะคะ ดูดิเอ้ยน้องไม่ช่วยกัดแทนน่ะ แต่ว่าน้องกัดเบาอยู่นะ จริงๆ ถ้าน้องกัดแรงกว่านี้ก็จะปลอดภัยนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูในหมู่บ้านกันต่อดีกว่า
ตัวอะไรอ่ะตัวเบลเลอร์มามาดูนี่เร็ว
และแล้วยามวิกาลดึกสงัดก็มาถึง ตอนนี้ก็คือพระจันทร์เต็มดวง เขาบอกว่าถ้าถึงเวลาพระจันทร์เต็มดวงเนี่ย เจ้าพวกมนุษย์หมาป่าจะออกอาละวาดค่ะ ตอนนี้เราก็เจอมนุษย์หมาป่าแล้ว
โอ้โหตัวเป็นแปนเลยอ้ามตัวจริงเสียงจริงด้วย
มีทั้งสีน้ำตาลแล้วก็ขนสีขาว แถมยังมีงูเห่าและงูจงอางคอยตามฉกเราอีกต่างหาก
บอกเราอ้อมอย่าเห่าบ่อยดูดิมาทั้งหมาทั้งงูเลย
ต้องให้คุณโกเลมช่วย ระวังตัวด้วย เอ้ย เราจะกลายเป็นมนุษย์หมาป่าต่อเปล่าเนี่ย ถ้าเราสามารถล้มเจ้ามนุษย์หมาป่าได้ มันก็จะ drop คล้ายๆกับสิ่งของภายในตัวมันค่ะ เป็น item สีขาวๆแบบนี้ มันคือ silver nugget ค่ะ หรือว่าเหรียญเงินจากหมาป่านะ ซึ่งเราเนี่ยเอามา craft เป็นอาวุธที่สำไว้สำหรับฆ่าเจ้าพวก undead ด้วยค่ะ แต่ว่าต้องใช้อันละสามชิ้นด้วยกันเลยนะ โอ้โห ดูดิ เล็บนี่ไม่เคยตัดเลย เล็บยาวเฟ้ยเลย เดี๋ยวตอนนี้เราครับ เล็บของมนุษย์หมาป่ามากันค่ะ ซึ่งก็ใช้ผลได้ดีกับพวก undead เท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปลองหาเจ้าพวก undead mob นะ อย่างเช่นซอมบี้ ฟันประมาณสองทีมันก็ตุยแล้วค่ะ
ว้าวโหดูดิฝันแล้วมีประกายฟุ้งฟริ้งด้วย
เพราะว่ามันโดนเขี้ยวเล็บของมนุษย์หมาป่ายังไงล่ะ
แต่พอไปฟันอย่างอื่นแล้วมันเบาจังเลยนะ
แต่ถ้าไปฟันม็อบอย่างอื่นเนี่ยมันก็จะไม่เกิด damage นะ และแล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องนอนพักกันแล้วล่ะ เพราะว่าเราก็เดินทางมาไกลพอสมควรเลยทั้งวันสำหรับวันนี้ และตอนนี้ก็เช้าอีกวันหนึ่งแล้วในเวลาล่าม็อบเพิ่มมาล่ะ เจ้าตัวนี้หน้าตาคล้ายๆกับต่อเสือ หรือไม่ก็ผึ้งอะนะ ดูดิ พอเราฆ่ามันได้มันก็จะ drop เป็นพวกเหล็กในมาให้แล้วนะ พอดีเลย เราต้องการสามอันพอดีเลย มีของเก่าอีกหนึ่งก็จะเป็นสี่อันนะ มาเลยพี่เคนส่งมาเลย อันนั้นนั่นแหละ
อ๋อหอ ตัวเบลเลอร์นี่โดนต่อยจริงๆนี่อาจจะตุยเย่ได้เลยนะ
เดี๋ยวเราจะ craft เป็นดาบพิษได้คนละเล่มพอดีเลยแหละ ซึ่งดาบพิษเนี่ยก็ใช้งานได้ดีเลยนะ ไม่ว่าจะฟันพวกม็อบตัวไหน มันก็ติดพิษตุย <laughs> โอ้โห ติดพิษจริงๆด้วย
แล้วติดกันทั้งคู่ด้วยอ้ออ้ออ้อยนี่อ้อมเดี๋ยวพี่เคนจะพามาเลี้ยงสัตว์น่ารักน่ารักอันนี้เลยจับคุณงูเห่าบ๊อกบ๊อกอ๋อเดี๋ยวไอ้กุ๊กไก่มาจากไหนเนี่ยกดมืดไปหน่อยไอ้นี่แน่
เอ้ยมันคือกุ๊กไก่ไฟ มันชอบสู้
นี่ดูดิงูของพี่เคนนะเขากินไข่เป็นอาหารนะน่ารักปะล่ะตาแป๋วเลย
ไอตัวเมื่อกี้นี่เหมือนไก่ชนเลยเนาะ
มาใกล้ๆพี่เคนหน่อยดินี่นี่มาทางนี้มาทางนี้
เฮ้ย ดีเหรอ
เอาไปเอาไป
จะดีเหรอ มันกัดเขาปะมันจะฉกเขามาเออโอ้โอ้งูฉก
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
อ๋อฮาโลละ ถ้าเราเอาไข่ไก่ให้งูกิน งูก็จะกลายเป็นลูกสมุนเรากอดอยู่บนไหล่แต่ถ้าใครเดินมาใกล้ๆเนี่ย ก็จะโดนงูฉก เพราะฉะนั้นเขาจับมั่งตัวหนึ่งได้มาแล้ว ตอนนี้ถ้าใครเดินมาใกล้ๆเรานะ ก็จะโดนงูฉกโดยอัตโนมัติเลยแหละ
โอ้ยขนลุกอ่ะได้อะไรกันเนี่ย
เออ
นี่แน่นี่แน่เข้าใกล้ๆกันไม่ได้เลยนะ
ไม่น่าจะเข้าใกล้กันได้นะ
อย่างนี้จะไปกันยังไงเนี่ย
เพราะว่ามันผัดกันฉก <laughs> เดี๋ยวเราจะเดินสำรวจป่านี้กันต่ออีกหน่อยนะ มาเจอกับน้องวัว ตอนแรกมันก็คิดว่าไม่มีอะไรผิดปกติ เพราะว่าเราก็จะฆ่าวัวแล้วเอาเนื้อวัวไปใช้แต่ว่าฆ่าไปฆ่ามา มัน random เกิดเบอร์เกอร์ที่มีชีวิตออกมาสู้เราซะงั้น
อ้าวเฮ้ย แฮมเบอร์เกอร์ <laughs> เดี๋ยวมาไง
นี่คือการแก้แค้นของแฮมเบอร์เกอร์
อุ้ยอร่อยเลย
<laughs> มันก็จะ drop เป็นเอ่มแต่อันนี้ผักหรือใบบัวเนี่ย <laughs> drop เป็นเนื้อวัวแล้วก็ใบบัวมาให้เรา หลังจากนั้นเราเดินไปที่หนึ่ง เหมือนกับว่าเราเจอแมงป่อง เฮ้ยทำไมแมงป่องไม่อยู่ทะเลทรายหรอ อ๋อ นี่น่าจะเป็นแมงป่องที่เกิดได้ทั่วๆไปนะ ซึ่งถ้าเราฆ่ามันมันก็ drop เป็นพวกเหล็กในหรือว่าเหล็กพิษของมันนั่นแหละ หลังจากนั้นเราก็มาเดิน biome ทะเลทรายค่ะ เราพบว่ามันมีกิ้งก่าเหมือนกับกิ้งก่า chameleon เลยแหละ เขาบอกว่าให้ใช้กรรไกรตัดปากมัน เป็นการตัดหนวดค่ะไม่ได้ตัดปาก เพราะว่าตัวมันมีหนวดอยู่นะ พอเราตัดหนวดมันก็จะมุดทรายหนีไปเลยแหละ
อ้าวเฮ้ย หนุ่มขึ้นเยอะเลย
เหมือนกับแบบว่าเราไปขโมยหนวดมันมานะ ซึ่งหนวดของมันอ่ะเอามาใส่ได้เอออะไร
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เอ้ยนั่นมันกระบองเพชรมีชีวิตนั่นเป็นปีศาจกระบองเพชร
เฮ้ยมันมาจากไหน น่ากลัวจังเลยอ่ะมันออกมาจากต้นกระบองเพชรเหรอ
บางอันก็ไม่ใช่ต้นกระบองเพชรจริงๆนะ มันก็จะ drop เป็นคล้ายๆกับลูกกระบองเพชรเอามาเขวี้ยงใส่พวก monster หรือว่าเขวี้ยงใส่ player ด้วยนะ
โอ้ยเราจะขว้างใส่พี่เคนทำไมเนี่ย
โอ้โหแก่ขึ้นเยอะเลยพี่เคน
นี่เป็นไงล่ะหล่อไหมโฮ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  Merry Christmas โฮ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 
หนวด firm ไหม ไม่ใช่แล้วมั้งหนวด firm อาจจะอยู่มานานเกิน เฮ้ยแต่ว่าพอเดินไปเรื่อยๆเนี่ยเขาบอกว่าบางทีมันก็จะ spawn เป็นพวกเอ่อ Cloud Ender นะคะ ซึ่งก็สามารถใช้ถังรีดออกมาได้
ตัวอะไรอะน่ะวัวยักษ์เหรอ
แล้วมันจะให้น้ำนม speed กับเรา มันก็คล้ายๆกับ Enderman นั่นแหละ เฮ้ยแต่มันหายไปแล้วอ่ะ
น่ากลัวจุงเบย
จับไม่ได้นะ เพราะว่ามันชอบแวบหายตัว
ดีแล้วอย่างตัวอย่างนั้นเข้าบ้านเลยอ้ำ
ตอนนี้ก็มาถึงป่า taiga แล้วนะ เขาบอกว่าในป่า taiga เนี่ยให้เรารีบเก็บ sweet berry เพราะว่าถ้าแถวป่า taiga เราจะพบกับ ferret เจ้า ferret เนี่ยชอบกิน sweet berry ถ้าเราจับมันได้แล้วก็มันก็จะเป็นลูกสมุนของเราและช่วยเราสู้ได้
น่ารักใช่ปะลาดูสิเต็มเลยจ้าตัวน้อย
สั่งให้นั่งแล้วก็เดินตามได้นะ
อุ้ยขดได้ด้วย
น่ารักมากๆเลยแหละ อุ้ยน่ารักไม่แพ้จิ้งจอกกับสีส้มๆเลยนะ
ดูดิมันพาเจ้าตัวน้อยมาด้วยเห็นเปล่าตัวนิดเดียว
มันมีลูกด้วยล่ะ ลูกมันก็อยากกิน sweet berry นะ แต่ว่ามันดุมากเลยนะ ถ้าเราเผลอไปตีมันแล้วก็ มันก็จะแว้งกัดเราทันทีเลยล่ะ ferret นี่มันก็ดุจริงๆนะเนี่ย น่าจะดุไม่แพ้กับพังพรเลยล่ะ เพราะว่าพังพรมันก็ดุอยู่นะ เพราะว่ามันสู้กับพวกงูได้ และในป่า taiga สิ่งที่เราจะพบอีกสิ่งหนึ่งนอกจากน้องหมาป่า เราจะพบกับหมาเชอร์มันเชฟการ์ดเจ้าหมาเชอร์มันเชฟการ์ดเนี่ย ถ้าเราให้กระดูกมันกิน ก็จะเป็นการจับมันเหมือนกับหมาป่าทั่วๆไป แต่ถ้าเราเอากระดูกมา craft ร่วมกับเนื้อสดแล้วก็ มันจะกลายเป็นอืม dog treat ค่ะ หรือว่าขนมหมานะคะ พอเราให้มันกินเนี่ยจะเป็นการแบบเพิ่ม strength ให้กับมันนะ โอ้โหดูดิ พอให้มันกินขนมน้องหมา มันดูแข็งแกร่งขึ้นเยอะเลยล่ะ เพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นเยอะเลย
ว้าวกลายเป็นน้องหมาสายโหด อย่ามากัดพี่เคนนะ
ว้า อย่างนี้เอากลับบ้านก็ดีนะ เพราะว่าน้องเลือดเยอะขึ้น แล้วก็มีความแข็งแกร่งแล้วก็ดุมากขึ้น อย่างนี้เราน่าจะปกป้องเราได้สบายๆล่ะ แต่ว่าถ้าเราลงน้ำค่ะ เขาบอกว่าในน้ำอ่ะมันจะมีคล้ายๆกับนางเงือกค่ะ แต่ว่านางเงือกสายพันธุ์เนี่ยเขาไม่ค่อยถูกกับคนสักเท่าไหร่นะ นอกจากเราเนี่ยจะเจอกับซอมบี้น้ำแล้วล่ะก็ เราก็มีโอกาสจะเจอกับนางเงือกค่ะ
เฮ้ยนางเงือกแสนสวยจริงด้วย
นางเงือกแสนสวยก็จริง
โอ้โห ทำไมหน้าดุจุง
แต่เขาบอกว่านางเงือกที่เนี่ยชอบกินเนื้อมนุษย์เอ้ยนี่เป็นเรื่องจริงเหรอ
ระวังนะอ้อมมันไปทางอ้อมสองตัวแล้ว
เอ้ยนี่ไงนางเงือก นางเงือกชอบกินเนื้อมนุษย์จริงๆด้วย ดูดิ พยายามจะว่ายน้ำเข้ามากินเรา พอเราฆ่ามันตุย มันก็จะ drop เกี่ยวกับพวกเปลือกหอยแล้วก็หัวใจของท้องมหาสมุทรมาให้เราค่ะ สุดยอดเลย ถ้าเป็นของดีแบบนี้ก็ยอมเสี่ยงชีวิตอยู่นะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เดินขึ้นภูเขามาค่ะ เขาบอกว่าบนภูเขาอ่ะจะมีสัตว์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่าชินชิล่า เจ้าชินชิล่าเนี่ยชอบอยู่บนภูเขาค่ะ แล้วก็ชอบอยู่ในที่หนาวเย็นนะคะ น้องชอบกิน sweet berry ดูดิขนมันปุกปุยมันก็เลยขี้ร้อนใช่ไหม แล้วน้องก็ช่วยสู้ด้วยค่ะ เพิ่งรู้เลยเนี่ยว่าชินชิล่ามันดุอ่ะ ปกติชินชิล่ามันจะไม่ดุไม่ใช่หรอ ดูดิ มันไล่กัดผึ้งใหญ่เลย <laughs> เขาบอกไว้ว่าถ้าเจอซอมบี้เนี่ยบอยันเลยนะ
โอ้โหสายโหดนะเนี่ย
มันกัดไม่ปล่อยเลยนะ
อย่าเผลอมาตีพี่เคนนะอ้อม
ขอบอกว่าอย่างตึงอะแหละ <laughs> ก็โอเคค่ะ วันนี้เราก็เอาชีวิตรอดในโลกที่มี mobs ตัวใหม่ๆเพิ่มเข้ามาใน Minecraft ไว้แค่นี้กันนะ ถ้าชอบ mod แปลกๆแบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย